Kids Care Plus
KidsCareplus Application แอปดีๆจากคนไทย ที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาเทคโนโลยีแอปพลิเคชันที่มีประสบการณ์สูง ผู้บริหารทางการตลาดและทางการศึกษา ที่เข้าใจบริบทครบทุกมิติในด้านบริหารการจัดการทางด้านการศึกษา จากการทำงานรูปแบบเดิมๆ ที่ทั้งสิ้นเปลืองเวลา สิ้นเปลืองทรัพยากร วุ่นวายกับการบันทึกเอกสาร และค่าใช้จ่ายกับวัสดุสิ้นเปลือง รวมไปถึงการจัดเก็บและการรวบรวมข้อมูล ความผิดพลาดต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความล่าช้า KidsCareplus Application จะเข้ามาเป็นเครื่องมือ และเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ด้วยเมนูฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย และตัวของแอปจะมีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นมาตรฐาน เป็นระบบ ค้นหาง่าย และสามารถดึงออกมาใช้งานได้ทุกเวลา มีการจัดเก็บรวบรวมสถิติต่างๆของการใช้บริการ เช่น สถิติจำนวนเด็ก ครู ผู้ปกครอง เด็กที่ฉีดวัคซีน สถิติเด็กป่วย รวมไปถึงมีระบบการบันทึกข้อมูลการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านต่างๆของเด็ก ดี เอส พี เอ็ม ลดค่าใช้จ่าย ลดต้นทุนจัดเก็บเอกสาร ลดเวลาการทำงาน สะดวก ประหยัดเวลา ง่ายต่อการดึงรายงานในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อส่งประเมินต่างๆตามมาตรฐานชาติต้นสังกัด สมศ ที่เรียกง่ายๆว่า Big Data โดยมี KidsCare Plus เป็นผู้จัดการรวบรวมข้อมูลให้ จึงนำมาสู่แนวคิด ห้า Smart หนึ่ง Smart Use สอง Smart Collect สาม Smart Data สี่ Smart Operation ห้า Smart System KidsCareplus Application มีความตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษาทุกประเภท ให้เท่าทันโลกที่ทันสมัย สะดวก ลดเวลา เพิ่มคุณภาพในการจัดเก็บข้อมูล เพิ่มโอกาสให้สถานศึกษาและครอบครัว ได้เข้าถึงเทคโนโลยีอย่างลงตัวแบบสมาร์ท